ที่ดินติดแม่น้ำแต่ไม่มีถนนออกสู่สาธารณะจะสามารถฟ้องเปิดทางจำเป็นได้จริงไหม ก็ต้องถือว่าในเรื่องการใช้ทางออกสู่สาธารณะเป็นปัญหาที่โต้แย้งกันหนักมากเพราะว่าเจ้าของที่ดินซึ่งจะต้องเสียทางเนี่ยเขาไม่ค่อยยอมเพราะที่เป็นราคาต้องมาแบ่งที่ฉันปกติสู้กันสุดฤทธิ์เลยแต่บรรดาเจ้าของซึ่งอยู่ด้านในเขาไม่มีทางออกนะฮะก็ต้องการที่จะฟ้องเปิดทางเพื่อที่จะมีทางใช้นอกจากนี้ที่ยังจะเป็นราคาขึ้นมาอีกนะฮะจึงเกิดการโต้แย้งกันเยอะมากในจุดนี้นะฮะโดยปกติศาลก็มีการกำหนดวางมาตรฐานไว้พลิกไปพลิกมาพอสมควรแต่โดยหลักของกฎหมายจริงๆแล้วนะครับในการที่ที่แปลงใดไม่มีทางออกสู่สาธารณะกฎหมายก็กำหนดให้สามารถฟ้องเปิดทางจำเป็นได้เขาเรียกทางจำเป็นแต่ถ้ากรณีว่ามีการใช้ทางตรงนี้มาเกินสิบปีแล้วถือว่าเป็นภาระจำยอมเสมือนหนึ่งคล้ายๆทางสาธารณะมาก่อนเลยสามารถฟ้องเปิดทางได้ฟรีแต่ถ้ากรณีไม่เคยใช้ไม่เคยเที่ยวมาเลยอยู่ๆจะมาฟ้องเปิดทางเจ้าของที่ดินซึ่งอยู่ด้านหน้าเพื่อออกไปสู่สาธารณะต้องใช้บทของทางจำเป็นซึ่งกฎหมายกำหนดไว้ในประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์มาตราหนึ่งสามสี่เก้าบัญญัติว่าที่ดินแปลงใดมีที่ดินแปลงอื่นล้อมอยู่จนไม่มีทางออกถึงทางสาธารณะได้ไซเจ้าของที่ดินแปลงนั้นจะผ่านที่ดินซึ่งล้อมอยู่เป็นทางสาธารณะก็ได้ ที่ดินแปลงใดมีทางออกได้แต่เมื่อต้องข้ามบึงสระทะเลหรือมีที่ชันที่ต่างกับระดับทางสาธารณะสูงกว่ามากไซท่านว่าให้ใช้ความในวรรคแรกบังคับ นอกจากนี้วิธีการและทางผ่านนั้นต้องเลือกให้พอเหมาะแก่ความจำเป็นของผู้มีสิทธิ์จะผ่านกับทั้งให้คำนึงถึงที่ดินที่ล้อมอยู่ให้เสียหายแต่น้อยที่สุด ผู้มีสิทธิ์ที่จะผ่านจะต้องใช้ค่าทดแทนให้แก่เจ้าของที่ดินที่ล้อมอยู่เพื่อความเสียหายอันเกิดแก่เหตุที่มีทางผ่านนั้นค่าทดแทนนั้นจะกำหนดค่าเสียหายเพราะสร้างถนนท่านว่าจะกำหนดเป็นรายปีก็ได้ ก็ต้องถือว่ากฎหมายกำหนดไว้อยู่ว่าในกรณีที่ดินทุกแปลงในประเทศไทยต้องมีทางออกสู่สาธารณะ แต่ในทางปฏิบัติเวลาฟ้องไปเจ้าของที่ดินเขาก็จะยกข้อกฎหมายตรงนี้ขึ้นต่อสู้ว่าหนึ่งคุณมีทางอื่นที่สามารถที่จะใช้ได้สะดวกกว่าข้าพเจ้าข้าพเจ้าต้องเสียหายมากและต้องได้รับความอ่าเป็นภาระมากกว่าที่แปลงอื่นสองเขาก็จะสู้ว่าคุณมีทางออกอยู่เป็นทางสาธารณะทางน้ำเขาก็หาทางสู้ต่างๆทีนี้บทของการต่อสู้จึงมีการพิพาทกันถึงศาลฎีกาที่มีแนวบรรทัดฐานใหม่เกี่ยวกับที่ดินที่ติดแม่น้ำนะฮะว่ามีการฟ้องเปิดทางสาธารณะนอกจากอยากได้คือมันมีทางน้ำอยู่แต่ฉันไม่มีทางบกต้องการที่จะฟ้องเปิดถนนออกสู่สาธารณะจึงมีการต่อสู้กัน นะครับเป็นฎีกาปีล่าสุดเลยถือว่าเป็นการวางแนวบรรทัดฐานอีกคดีหนึ่งก็ว่าได้ เป็นฎีกาที่ สองสองศูนย์ทับสองห้าหก หกเจ็ด เรื่องทางจำเป็นนะครับศาลวินิจฉัยว่าแม่น้ำเจ้าพระยาซึ่งอยู่ติดกับที่ดินของโจทก์ยังคงมีสภาพเป็นทางสาธารณะ แม้การสัญจรจะไม่สะดวกและไม่สอดคล้องกับความเจริญรุ่งเรืองของบ้านเมืองเท่าการสัญจรทางบก ก็ไม่ทำให้สิ้นสภาพความเป็นทางสาธารณะไป ทางพิพาทในที่ดินของจำเลยทั้งสี่จึงไม่เป็นทางจำเป็นแก่ที่ดินโจทก์ เอาละสิถือว่าศาลฎีกากลับแนวบรรทัดฐานว่าคลองแม่น้ำซึ่งเป็นทางสาธารณะมาแต่เดิมถือว่าเป็นทางสาธารณะที่แปลงที่ดินที่ไม่ติดถนนไม่สามารถที่จะฟ้องเปิดขอถนนได้คุณต้องใช้ทางสาธารณะที่เป็นแม่น้ำเหมือนเดิม นะฮะก็ต้องถือว่าเป็นอะไรที่เจ้าของที่ดินติดแม่น้ำปวดหัวเลยนะฮะคดีนี้มีการต่อสู้กันโดยศาลชั้นต้นพิพากษายกฟ้องโจทก์และยกฟ้องแย้งจำเลยฟ้องแย้งจำเลยทั้งสี่ แต่ศาลอุทธรณ์พลิกกลับให้จำเลยเปิดทางพิพาท ศาลก็ยังโต้แย้งกันเองสุดท้ายศาลฎีกาจึงพิพากษาเปรี้ยงว่าแม่น้ำก็ถือเป็นทางสาธารณะประเภทหนึ่งไม่จำเป็นต้องเป็นทางบกแม้นจะไม่สะดวกก็ต้องถือว่าเป็นทางสาธารณะตามความหมายของมาตราหนึ่งสามสี่เก้านะฮะตรงนี้ก็ต้องถือว่าการฟ้องเปิดทางจำเป็นในกรณีที่ดินซึ่งติดทางสาธารณะก็ต้องติดทางแม่น้ำสาธารณะก็ต้องถือว่าลำบากแล้วครับเมื่อศาลวางแนวบรรทัดฐานมาอย่างนี้ก็คงต้องต่อสู้ในส่วนของการขอซื้อหรือพูดคุยนะครับแต่ถ้าจะฟ้องเพื่อเปืดทางตรงนี้ศาลฎีกาท่านไม่เปิดช่องเป็นฎีกาปีหกเจ็ดที่วางแนวกลับมาอีกครั้งหนึ่งดังนั้นต่อไปจะฟ้องดูกันนิดหนึ่ง